ด้านหลังครับ ส่งมอบวันนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สีสีบรอนซ์เงินนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถตู้ อ่า สนใจทักมานะครับ ดาวน้อยผ่อนสบายครับ ไม่มีอยู่จริงครับ ดาวน้อยส่งศูนย์นะครับ ไปดูครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ รถตู้นะครับ พร้อมส่งมอบกันอีกแล้วครับ อ่า นี่ครับผม ดาวน้อยผ่อนสบายไม่มีอยู่จริงนะครับ ดาวน้อยผ่อนสูงครับผม คันนี้ดาวน้อยครับ ส่งสองหมื่นห้ากว่านะครับ ไม่สบายนะครับ แต่ว่าสามารถส่งตัวเขาเองได้ด้วยการวิ่งงานนะครับ สนใจรถตู้เนี่ย ทักมาได้เลยนะครับผม อ่า สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ใช้ระยะเวลาจองประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ได้รถแล้วนะครับ อ่า ติดต่อเต้ยโปรแรงได้เลยครับ สวัสดีครับ